มาต่อกันนะคะฝ่าบาทนี่เครียดมากเลย ทั้งเรื่องที่สงครามชายแดนแล้วก็เรื่องวี่ ราชครูนางก็ช็อต feel เขาเนี่ยไม่ใช่อัครเสนาบดีเด้อและไม่ใช่คนแก้ไขปัญหาเรื่องความรักด้วย แต่เขาก็มีข่าวดีจะมาบอก เขาเจอวิธีคืนร่างเดิมแล้ว ราชครูนะต้องเขียนยันหยินหยางให้กลับฐาน แต่จะทำได้เนี่ยต้องใช้ไหมสื่อวิญญาณ เป็นสมบัติของราชวงศ์แคว้นทะเลทราย จินมิ่งมาได้ยินตอนที่ทั้งสองพูดเรื่องสลับร่างพอดีนางก็รีบวิ่งไปบอกพี่ชายนางเลยจ้า ว่าราชครูกับพี่สะใภ้จะก่อกบฏโดยการสลับร่างพี่กับพี่สะใภ้ระหว่างนั้นฮองเฮาก็เข้ามาได้ยินพอดีวิบอกฝ่าบาทว่าจินมิ่งได้ยินเรื่องที่ท่านพูดกับราชครูแล้วล่ะฝ่าบาทก็เลยเผยตัวตนว่าเขาเนี่ยคือพี่ชายของเจ้า ส่วนนู่นน่ะคือพี่สะใภ้ของเจ้า ทั้งสองก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมดเลยงั้นคนที่ไปหอนางโลมกับน้องก็คือพี่สะใภ้งั้นเหรอพูดขึ้นมาก็ดีละมาเคลียร์กันเรื่องนั้นหน่อยดีกว่าไหมพี่สะใภ้ช่วยข้าด้วยจินมิ่งก็คิดว่ามันแปลกๆอ่ะพี่เขายิงธนูไม่เอาไหนจนตอนเด็กๆนะถูกล้อเจ้าเด็กบ้ามานี่เลยส่วนวี่ก็คือแบบไม่ไหวแล้วว่าหลังจากฝ่าบาทเตะน้องออกตำหนักไปแล้วก็หันมาง้อวี่ต่อตุ๊กตาตัวนั้นในพี่ใหญ่ให้ข้าตอนกลับมาท่านพ่อฝากเอามาให้แต่วี่กลับมองว่าฝ่าบาทอยากใช้นี่เพื่อเตือนเธอว่าพ่อและพี่ชายเนี่ยอยู่ในสนามรบสินะเธอเป็นบุตรีตระกูลสวี่เรียนยุทธมาตั้งแต่เด็กครอบครัวเนี่ยปลูกฝังให้ภักดีต่อบ้านเมืองต่อให้ต้องตายเนี่ยเธอก็จะไม่มีวันทำร้ายฝ่าบาทหรอกนะพยายามง้อแหละแต่ไม่สำเร็จอ่ะฝ่าบาทก็เลยบอกว่าเราต้องใช้ไหมสื่อวิญญาณส่งจดหมายบอกพ่อให้หาไหมสื่อวิญญาณให้หน่อยแม่นั่นก็งอนไม่สนใจอะไรเลยฝ่าบาทก็เลยเข้าง้อหนักเหมือนเดิมเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับเครื่องหอมนะจริงๆเขาไม่เคยคิดทำร้ายเธอเลยนะทุกคนเนี่ยก้มหัวให้ข้าก็จริงแต่ข้าเนี่ยกลับอ้างว้างมากมีแต่เจ้าที่ทำให้หัวใจของข้าเนี่ยอบอุ่นและก็ง้อสำเร็จจนได้ หัวหน้าขันทีเข้ามาเห็นทั้งสองกำลังง้อกันเลยง้อสำเร็จแล้วไงฝ่าบาทก็เลยเอาใจต่อเลยถ้าวี่อยากเขียนจดหมายหาครอบครัวหรือส่งของให้พ่อกับพี่ชายก็ได้นะจากนั้นเนี่ยไทเฮาก็เรียกฮองเฮาเข้าเฝ้าจินมิ่งอยู่ด้วยพอดีเลยคือไทเฮาเนี่ยอยากให้ฮองเฮาจัดงานเลี้ยงเชิญพวกสาวๆมางานเลี้ยงเพื่อเลือกคู่แต่งงานให้กับจินมิ่งพี่ช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากมีเมียไม่เจ้าพาพี่สะใภ้ไปหอนางลมเรื่องนั้นน่ะจำจนลูกบวชอะทางหน้าของท้องพระโรงตอนนี้ในศึกสงครามทางเราแพ้2 ครั้งแล้วขุนนางฝ่ายกองทัพเรียกว่าขุนนางฝ่ายบู๊นะแนะนำให้ส่งคนไปช่วยกลัวว่าแค่แม่ทัพใหญ่คนเดียวเนี่ยจะไม่ไหวแต่ขุนนางฝ่ายบุญหรือว่าขุนนางฝ่ายบ้านเมืองมีโหแดนเหนืออยู่ในนั้นกลับบอกว่าแม่ทัพใหญ่เนี่ยชราเกินควบคุมทัพให้เปลี่ยนแม่ทัพดีกว่าวี่ไม่เห็นด้วยอย่างแรงมาเปลี่ยนขุนพลกลางศึกมีขุนนางหลายคนที่อาสาไปช่วยพ่อของวี่แต่วี่คิดว่าพวกเขาน่ะควรอยู่ที่นี่วี่จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าใครควรไปเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยวี่กำลังจะเดินออกมาก็เจอพี่ใหญ่เข้าพอดีคือเขาเนี่ยขอกลับไปที่สนามรบต่อเจ้าเจ็บหนักขนาดนี้เลยนะไว้ข้าขอเวลาไปคิดอีกหน่อยพี่ลองคุยกับพี่ใหญ่ว่าถ้าน้องเราเป็นชายก็คงดีนางนำทัพได้ดีกว่าพี่รองเยอะเลยเออว่ะตอนนี้วี่ก็เป็นชายแล้วนี่เพราะงั้นเธอนำทัพด้วยตัวเองได้ส่วนฟาบาทกับไทเฮาเนี่ยรอเลือกสาวๆที่จะเข้ามาเป็นสะใภ้รองผู้หญิงมาแล้วจินวิ่งไปไหน นางกำนันบอกว่านางอยู่ริมน้ำฟาบาทเนี่ยจะเรียกให้ไปดูตัว เขาเนี่ยยังให้อาหารปลายังไม่เสร็จ ให้อาหารไม่เสร็จอะไรปลาตุยหมดแล้วเห็นไหมหยุดอ้างแล้วไปดูตัวได้แล้วพอมาถึงไม่นานเนี่ยวี่ก็เข้ามา เธอมีเรื่องจะคุยกับฟาบาทหน่อย ขอตัวเสด็จแม่ ท่านพี่ อย่าลืมข้าสิ ช่วยข้าด้วยนะขอร้องล่ะ ช่วยข้าด้วย จินมิ่งเจ้าก็มาด้วยสิ ไทเฮาเนี่ยก็ยอมให้ไปนะ ถ้าเป็นงานข้าราชการ ว่าแต่จินมิ่ง เจ้ารู้เรื่องท้องพระโรงได้ไงหือเขาไม่รู้อะไรเลยเขาอ้างไปเรื่อยฝ่าบาทก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่วี่เนี่ยรีบห้ามไปทันที น้องยังไม่อยากแต่งงานน่ะที่สำคัญตอนนี้คือทัพเจ้าน่ะแพ้มา2ศึกแล้วฝ่าบาทเนี่ยจะส่งทัพเสริมไป วี่ก็แย้งขึ้นว่าตอนนี้เราไม่ต้องการทัพเสริมหรือเสบียง สิ่งที่ต้องการก็คือแม่ทัพดีๆสักคน เพราะงั้นเนี่ยสีอี้จะนำทัพเอง พี่ใหญ่บาดเจ็บหนัก พี่รองก็ไร้ไหวพริบ ส่วนแม่ทัพคนอื่นที่มีฝีมือดีๆเนี่ยก็เดี้ยงกันไปหมด แล้วทำไมฝ่าบาทไม่รู้เรื่องพวกนั้นเลยอ่ะ ท่านจะรู้ได้ยังไงก็พวกเหล่าทหารเนี่ยพูดไม่เก่ง พวกขุนนางฝ่ายบุญเนี่ยก็ไม่ทรงทูลเรื่องนี้ให้ท่านไม่สบายใจ ตอนนี้เธออยู่ในร่างชายแล้ว ถ้าให้เธอออกรบเนี่ยเธอชนะได้แน่นอน แต่จักรพรรดิออกรบเองไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ตอนนี้ยังไม่มีรัชทายาทด้วย ใครจะดูแลแทน เดี๋ยวก่อนจินมิ่ง จะไปไหนงั้นเหรอ ทั้งสองก็เลยให้จินมิ่งดูแลราชสำนักแทน แต่เขาไม่อยากทำอ่ะ พี่สะใภ้จะออกรบ พี่ชายข้าดันเห็นดีด้วยซะงั้น ไม่กลัวข้าชิงบัลลังก์หรือไงนะ ราชครูได้ยินถึงกับหัวเราะเลย เจ้าเนี่ยนะจะชิงบัลลังก์ ตอนราชครูหัวเราะจินมิ่งเขินจ้า จินนะจินเลยแหละ ใครจะลงเรือรีบตามมาเลยค่ะ ต่อมาเนี่ยวี่มาบอกไทเฮาบ้าง ด้วยความเป็นแม่ก็ไม่อยากให้ลูกออกไปเสี่ยงอันตราย ฝ่าบาทเนี่ยอ่านสถานการณ์เอาไว้แล้วว่าท่านแม่เนี่ยคงไม่ยอม เลยให้วี่เนี่ยอ่านสคริปต์ตามนี้ ท่านแม่เนี่ยต้องยอมให้ไปแน่ๆยายสีอี้เนี่ยก็พยายามอ่านแบบเนียนๆนะ แต่เสด็จแม่เนี่ยดันกุมมือข้างที่มีสคริปต์อยู่ด้วย ชิปไงล่ะ เอาไงดีอะด้นสดเลยแล้วกัน ซึ่งก็บังเอิญพูดได้โดนใจไทเฮาเข้า ไทเฮาก็เลยยอมให้ไป <laughs> เรื่องตำหนักในน่ะต้องฝากท่านแม่แล้ว ส่วนเรื่องฮองเฮาน่ะวี่อยากให้ท่านแม่สัญญาเรื่องนึงก่อน ไม่ว่านางจะทำผิดร้ายแรงแค่ไหน ขอให้ท่านแม่รอข้ามาตัดสินด้วยตัวเอง ท่านแม่เนี่ยก็รับปากแล้วด้วยนะ หลังจากนั้นฝ่าบาทได้ประทานชุดออกรบให้กับวี่ ใส่แล้วหล่อมากเลย ไม่นานเนี่ยก็ถึงวันออกเดินทางแล้ว ก่อนไปเนี่ยขอกอดสามีเป็นขวัญกำลังใจหน่อยได้ไหม และกอดต่อหน้าฝูงชนเลย ทางด้านไทเฮาเนี่ยกุยเฟยเห็นไทเฮาเครียดๆก็เลยชวนไปดูงิ้ว โดนด่ากลับมาเลยจ้า บ้านเมืองกำลังหน้าสิวหน้าขวาน ฮ่องเต้เนี่ยก็ออกไปรบ มีอารมณ์ดูงิ้วเหรอถามจริง เจ้าไปคัดพระสูตรมา เป็นการลงโทษแหละนะ ระหว่างทางเนี่ยกุยเฟยเห็นทั้งสองหยอกล้อเล่นกัน ความจริงแล้วคือพี่น้องหยุ่มหัวกันดีๆนี่เอง ฝ่าบาทก็ขู่ว่าจะหาเมียมาคุมจินมิ่งจริงๆนะ นางก็เลยอ้อนพี่แหละ ทางด้านของสีวี่เนี่ยโดนลอบโจมตี ฝ่าบาทเองเนี่ยก็ฝันร้ายด้วยเหมือนกัน แต่แม้จะโดนลอบโจมตีเนี่ยวี่ก็เอาอยู่ พอดีกับที่ท่านแม่ทัพใหญ่สวี่เนี่ยเข้ามาช่วยสมทบ ขากลับเนี่ยพ่อลูกเขาได้คุยกันสนุกเลย พ่อวี่บอกว่า ที่เขามาช่วยทันเนี่ยเพราะว่าสังเกตทัพฮั่นไม่เคลื่อนไหวหลายวัน พอไปซุ่มดูก็เห็นว่าพวกนั้นเนี่ยค่อยๆทยอยคนออกมาแถวนี้ทีละเล็กทีละน้อย นานวันเข้าก็หลายคน และเป็นช่วงเวลาพอดีที่มีทัพเสริมมา ท่านพ่อคาดว่าทัพเสริมน่าจะมาทางนี้ก็เลยมาดักรอ ท่านพ่อคะนี่เก่งสุดยอดเลย แต่การเดินทางของทัพเสริมนี่เป็นความลับสุดยอดนะ ใช่ ทางเราต้องมีไส้ศึกแน่ๆ พอดีมีดาวตกวี่ก็เลยขอพร น่าจะเป็นขอให้เจอกับฝ่าบาทแล้วนะ แล้วฝันว่าเจอกับฝ่าบาทจริงๆ ส่วนทางฝ่าบาทตอนหลับก็เพ้อหาวี่ใหญ่เลย พี่หลับงั้นเหรอ งั้นเราหนีดีกว่า นางกำนันมาทูลจินมิ่งว่าไทเฮาเนี่ยเรียกไปสวนดอกไม้ข้างหลัง แม่เรียกงั้นเหรอ ไปสิ ฝ่าบาทตื่นมาไม่เจอน้อง คิดว่าเจ้านี่ชิ่งหนีอีกแล้ว เลยออกไปตาม ทางกุยเฟยเองเนี่ยชวนไทเฮาไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้ อ้างว่าดอกไม้บานเนี่ยเป็นลางดี ระหว่างเดินเนี่ยเจอจินมิ่ง แม่กำลังจะเข้าไปทักลูกแหละ กุยเฟยก็ลังเอาไว้ก่อน ตอนนั้นเองเนี่ยฝ่าบาทโผล่ออกมาดุ จินมิ่งก็เลยเข้าไปอ้อนพี่โดยที่ไม่รู้ว่ามีไทเฮาแล้วก็กุยเฟยเนี่ยมองอยู่ ไทเฮาสั่งให้เรียกฮองเฮาเข้าพบ เจ้าไปรอที่ห้องอักษรเลยนะ อย่าให้ข้าโมโห ล่าสุดวิ่งไปงอแงกับราชครู ส่วนฮองเฮาเนี่ยเข้าเฝ้าไทเฮา แม่ก็สั่งให้คุกเข่าลง ต่อว่าเรื่องที่ไทเฮาเนี่ยกล้าคบชู้ตอนฝ่าบาทไม่อยู่ แต่ฝ่าบาทคิดว่าเรื่องนี้ท่านแม่น่าจะเข้าใจผิด ซึ่งแม่ก็ไม่ฟังอะไรเลยจ้า สั่งให้ฮองเฮาเนี่ยดื่มยาพิษทันที ฝ่าบาทเคยบอกท่านแม่เอาไว้นี่ ไทเฮาก็คิดไปถึงคำที่ฝ่าบาทพูดว่าถ้าฮองเฮาทำอะไรร้ายแรงเนี่ยจะไม่ทำอะไรจนกว่าลูกจะกลับ แต่ฝ่าบาทบอกว่าไม่ใช่เรื่องนั้น เป็นเรื่องที่จะให้ข้าเนี่ยช่วยสอนจินมิ่งให้สะสางราชกิจ บ้านเมืองกำลังวิกฤต สิ่งเดียวที่เธอทำได้ให้ฝ่าบาทตอนนี้ก็คือช่วยท่านอ๋อง เขาหนีออกจากห้องอักษรเธอก็เลยไปตาม เรื่องนี้ถามจินมิ่งดูได้ ท่านแม่เชื่อข้าเถอะ ไทเฮาก็เลยสั่งให้ไปเรียกจินมิ่งมา ระหว่างนั้นน่ะอ๋องสามก็มาเข้าเฝ้าไทเฮาพอดี และถามว่านี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเหรอ แม่มาได้เวลาพอดีนะ ส่วนจินมิ่งเนี่ยมาก่อกวนราชครูอยู่ ตอนนั้นเนี่ยต้นห้องมาเรียกให้ไปพบไทเฮา พี่ไปฟ้องแม่แน่เลยอ่ะ ท่านแม่อยู่คนเดียวเหรอ อยู่กับไทเฮา อู้ โดนแน่เลยอ่ะ เรียบร้อย งานนี้ตุยแน่ๆ รับศพข้าที่ตำหนักชื่อหนิงด้วยนะท่านราชครู ราชครูเห็นคำทำนายที่ตัวเองเพิ่งทำนายออกมาก็ตกใจ ส่วนอ่องสามตาดีด้านเห็นยาพิษอีก เลยถามไทเฮาว่าเอามาทำอะไร แล้วทำไมฮองเฮาถึงคุกเข่าอยู่เหรอ ทำการผิดอันใดหรือเปล่า แม่ขี้สงสัยจริงๆเลยนะคะ ไทเฮาเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอก ข้าเหนื่อยแล้วท่านกลับไปก่อนเถอะ จังหวะนั้นเองจินมิ่งก็รีบวิ่งมาอ้อนแม่ทันที ข้าน่ะทำงานหนักนะท่านแม่อย่าไปฟังพี่สะใภ้ทุกคนมาทำอะไรที่นี่กันงั้นเหรอ พี่ข้าทำไมถึงคุกเข่าอยู่ เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยพยุง อาสามเห็นว่าจินมิ่งเป็นห่วงฮองเฮาจริงเลยนะ คิดในใจก็แน่ละนี่พี่ข้านี่นา แต่คนอื่นไม่รู้ไง ทำเรื่องอีกแล้วน้องตู ดีหน่อยที่ราชครูหน้างามเข้ามาช่วย บอกว่าสถานการณ์เนี่ยเป็นการทำพิธีบวงสรวงให้ฝ่าบาทปลอดภัยไหนๆอ่องสามก็อยู่ด้วยแล้วขอเชิญร่วมพิธีด้วยนะ ยิ่งคนเยอะยิ่งดี ยิ่งท่านอ่องสามด้วยแล้ว ยิ่งเห็นผลเร็วเพราะท่านเนี่ยมีคุณธรรม หลังบวงสรวงเสร็จในจินมิ่งหัวเราะลั่นเลยที่อาสามยอมทำพิธีด้วย เรื่องที่แม่เห็นนะยังไม่เคลียร์นะเว้ยเฮ้ยฝ่าบาทเลยถามจินมิ่งว่าไปที่สวนดอกไม้ทำไม เขาก็บอกว่าท่านแม่เรียก ซึ่งท่านแม่ไม่ได้เรียก กุยเฟยโดนอีกแล้วจ้ะ นางสะเอาะสะอ้อนไทเฮาเห็นทั้งสองหยอกล้อเล่นกันก็คิดว่าฮองเฮาเนี่ยจะสวมเขาให้ฝ่าบาท เรื่องเนี้ยกุยเฟยใส่ร้ายฮองเฮาผิดร้ายแรงนะ ไทเฮาก็ออกหน้ารับแทนว่าจะจัดการโดยการลดตำแหน่งกุยเฟยลงเป็นเต๋อเฟยและห้ามออกตำหนัก3 เดือน นี่พี่ท่านแม่นี่ลำเอียงเนาะพี่สะใภ้คงเจอเรื่องมาเยอะแน่เลยฝ่าบาทก็หมดคำจะว่าไปดูรายการศึกกันดีกว่า ในรายงานมีจดหมายน้อยของพี่รองแนบมาด้วย เขาส่งมาฟ้องว่าฝ่าบาททำอะไรบ้าง ระหว่างทางเนี่ยโดนโจมตีสารพัด108จบด้วยฝ่าบาทคงรักเจ้ามากๆ จินมิ่งว่ามีคนรู้เส้นทางทัพเสริมเรา อาสามีเกี่ยวกว่าที่เราคิดเยอะ ป่านนี้จะเป็นไงบ้างนะวี่ ส่วนวี่น่ะเหรอกำลังออกรบอย่างเมามันเลยจ้า จนทั้งสองเนี่ยตกใจฝ่าบาทเก่งขนาดนี้เลยเหรอ แต่แม่ทัพใหญ่จับสังเกตได้บางอย่าง ท่ายุทธของฝ่าบาทมีท่ากลับหลังโจมตี นั่นเป็นท่า signature ของตระกูลสวี่เลยนะ ศึกในครั้งนี้วี่กับกองทัพเนี่ยก็ชนะอีกเช่นเคย คืนนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยฉลองกันยกใหญ่ ท่านแม่ทัพใหญ่ถามวี่ว่าใครสอนท่ากลับหลังโจมตีให้ท่าน ฝ่าบาทก็บอกว่าวี่สอนข้าน่ะ วิชาหอกของตระกูลวี่น่ะต้องใช้เวลาฝึกต่ำๆ5 ปีถึงจะชำนาญ แม้จะได้คำตอบแต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีแหละนะ ในใจวี่ก็คือร้อนไปหมด ทำไมฝ่าบาทถึงไม่เก่งเรื่องต่อสู้รบเลยนะ พอจู่ๆก็เก่งขึ้นมาแบบนี้เธอวางตัวลำบากเด้อ ส่วนฝ่าบาทเนี่ยเป็นห่วงวี่สุดๆ จินมิ่งเลยบอกว่าพี่สะใภ้ก็คงอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ทหารแหละไม่ออกรบหรอก ตอนนั้นรายงานศึกมาพอดี ในรายงานบอกว่าวี่ออกสู้รบด้วยตนเองเลย <laughs> จะเป็นลม คืนนั้นหลังกินเลี้ยงกันเสร็จวี่เมามากจนเผลอเรียกแม่ทัพใหญ่ว่าท่านพ่อ เช้าวันต่อมาวี่เมาค้างเดินออกมา ได้ยินคนเรียกชื่อตัวเองก็เผลอขานรับไป แล้วคนที่เรียกชื่อก็คือพ่อตัวเองด้วยนะ ทำให้วี่เนี่ยต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านพ่อฟัง ดีเลยเราไปเอาไหมสื่อวิญญาณกัน ทางอาสามเองเนี่ยก็เริ่มระแคะระคายเรื่องที่ทั้งสองสลับร่างกันแล้วด้วย ไม่จบแค่นั้นนะ ลุงเขาเนี่ยเริ่มวางแผนชั่วอีกแล้ว ส่วนวี่เนี่ยกำลังเดินทางไปรบกับพวกทาท่า ระหว่างทางเนี่ยเจอพ่อค้าขอทหาร พวกเขาในโชคร้าย เจอพวกทาท่าเนี่ยปล้นสินค้าไปหมด เขาขอมาสักตัวได้ไหม แต่พวกเขาให้ไม่ได้ เธอก็เลยเสนอขอให้พ่อค้าเนี่ยแลกตัวกับม้า แต่พ่อค้าไม่ยอม นางเป็นนางรำนะ แถมสวยซะด้วย วีเห็นว่าเจ้าพ่อค้าเนี่ยจะทำร้ายนาง ก็เลยให้คนเนี่ยไปส่งพ่อค้าที่เมืองหลวงกับเงินอีก10 ตำลึง นางรำบอกว่านางรู้เส้นทาง ไหนลองบอกเส้นทางมาสิ พี่รองยังไม่ไว้ใจนะ กลัวว่านางจะเป็นสายข่าว นางรำคนนั้นก็ถามว่าวี่เป็นฮ่องเต้งั้นเหรอ พี่รองก็กะจะเชือดเลย เธอก็เลยเผยตัวตนว่าเธอชื่อทาท่าฮูน่า วิเคยได้ยินชื่อนี้นะ เธอเป็นบุตรีแห่งทาท่าที่หายตัวไปนี่ ใช่ เธอถูกน้องชายเนี่ยแย่งบัลลังก์ไป และขายเธอเป็นนางรำให้กับพวกเปอร์เซีย เธอสัญญาว่าถ้าท่านช่วยเธอแย่งบัลลังก์คืนได้เนี่ย ทาท่าจะยอมสวามิภักดิ์ต้าเฉิน มีอะไรรับประกันงั้นเหรอ นี่เป็นหยกราชวงศ์ของทาท่า ทัพต้าเฉินเนี่ยแข็งแกร่งก็จริง แต่ถ้าพวกฮั่นกับทาท่ารวมกันเนี่ย พวกท่านต้องลำบากแน่ๆ เพราะงั้นจักรพรรดิก็เลยต้องมาออกรบเองสินะ ไววี่จะกลับไปคิดดู พอออกเต็นท์มาเนี่ยก็เต้นดีใจใหญ่เลย หลังจากนั้นวี่น่าจะตกลงนะ ถึงมอบม้าให้กับฮูน่า ฮูน่าบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่เหมือนสตรีที่ต้าเฉิน เราต่อสู้เป็น ท่านพ่อ พวกเขาโต้กันด้วยอ่ะ ส่วนวี่เนี่ยอวดตัวเองเลยว่าฮองเฮาของเราเนี่ยก็สู้เป็นเหมือนกัน ฮูน่าก็เลยอยากเจอฮองเฮาทันที วีก็คุยอีกว่าสตรีน่ะสู้เป็นก็เป็นเรื่องดีจะได้ออกรบได้เหมือนชาย ฮูน่าอิจฉาฮองเฮาเลยที่มีสามีเข้าใจขนาดนี้ แน่นอนข้ากับฮองเฮาน่ะ ก็รักกันดีแหละ ส่วนฟาบาทเนี่ยจามอีกแล้ว โดนวี่นินทาแน่ๆเลย จินมิ่งรู้แหละว่าต้องเป็นพี่สะใภ้แน่ๆที่นินทา ทำท่าสะเอาะสะเอ็นใส่เข้าที่หน้าเต็มๆฮะ ส่วนวี่กำลังวางแผนรบกับฮูน่า ฮูน่าเนี่ยเธอตั้งใจจะไปขอให้กองทัพกลางที่เป็นอาการหรือพี่น้องร่วมสาบานช่วยทำให้ฝ่าบาทเนี่ยบุกเข้าไปในวังหลวงได้ง่ายขึ้น แล้วเจ้าไว้ใจข้างั้นเหรอ หากข้าล้างบางพวกทาท่าล่ะ ไม่เป็นไร เธอยอมโดนล้างบางพร้อมกับขุนนางดีกว่าต้องตุยในฐานะนางรำต่ำต้อย โคตรใจเด็ดเลยเว้ย พี่ลองส่งจดหมายน้อยมาฟ้องอีกแล้ว เรื่องที่วี่ในเล่าฮ่องเต้ต้อสาวอ่ะ และอาการคนนั้นชื่ออบูฮุน แน่นอนว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ เนื่องจากเมื่อก่อนมีเชื้อพระวงศ์สัญญาว่าจะไล่พวกฮั่นให้ เพื่อแลกกับไหมสื่อวิญญาณ แต่ก็ไม่ทำตามที่พูด วี่คิดว่าเชื้อพระวงศ์คนนั้นน่าจะคืออาสาม บูฮุนเนี่ยไม่ตกลงด้วยนะ ซึ่งวี่ก็ไม่ได้แคร์นะ ก็ไม่ได้ง้ออยู่แล้ว ทั้งคู่ก็เลยจะใส่นัวกัน แต่รอบนี้วี่เป็นฝ่ายชนะ